รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางกับวันและเวลาใหม่วันอาทิตย์บ่ายสองแบบนี้ทางช่องสถานีค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ แม้ว่าจะเปลี่ยนวันเวลาใหม่นะคะ แต่พอขอบอกเลยว่ายังคงมีความประทับใจและก็ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นนะคะ ประเดิมกับ Guest Destination คนพิเศษของเราคนนี้กันดีกว่าค่ะ เธอเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวย คม เก่ง เฉียบ โอ้ อาจารย์อ้อหรือดรการดีเลียวไพโรจน์นั่นเองค่ะ ว่าแต่ทั้งสวยแล้วก็เก่งแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีสถานที่สุดประทับใจเป็นที่ไหน เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
Guest Destination ของเราอาทิตย์นี้เป็นอีกหนึ่งสาวเก่งที่มีดีกรีด็อกเตอร์ตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบแปด ปีค่ะ ด้วยความเก่งทำให้ดรการดีเลียวไพโรจน์หรืออาจารย์อ้อ ปัจจุบันได้ทำงานที่หลากหลาย เป็นทั้งอาจารย์ เป็นทั้งนักเขียน เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ ทั้งเก่งทั้งขยันจริงๆนะคะ
ตอนนี้ก็ที่ทำงานประจำก็ที่เป็นอาจารย์ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังสอนเหมือนเดิมค่ะ เผอิญช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ปิดเทอมยาวหน่อยก็มีแผนเขียนหนังสือแล้วก็มีแผนที่ทำงานวิจัยผลงานวิจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่กำลังจะใกล้ออกก็เป็นเรื่องของ Creativity Hunter รวมเล่มจากที่เขียนลงหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะแล้วที่อยู่ใน pipeline ก็มีอยู่ สองสาม อันก็เกี่ยวกับทางด้านอาเซียนซึ่งทำวิจัยทางด้านนี้ด้วยแล้วก็อีกงานหนึ่งซึ่งเพิ่งจบไปค่ะก็เป็นรายการสารคดีอาเซียน Beyond สองพัน ห้า ที่ทางไทย พี บี เอส แล้วก็ที่ทำประจำช่วงเย็นๆก็สรุปข่าวเศรษฐกิจตอนเย็นที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะแล้วก็วิทยุรายการ ซี อี โอ Vision ทาง เก้าสิบหกจุดห้า อันนี้คือที่ทำอยู่ประจำจริงๆเสาร์อาทิตย์แล้วก็กิจกิจกรรมของลูกก็แน่นอยู่เหมือนกันค่ะจะถามว่าผ่อนคลายไหมก็อาจจะไม่ค่อยได้ผ่อนคลายแต่สนุกเป็นงานพักผ่อนแบบ active มากกว่าค่ะถ้าไปเที่ยวก็จะไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะก็มีคุณลูกแล้วก็บางทีก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่จริงๆอ่ะไปเที่ยวเนี่ยถ้าตามสไตล์ตัวเองแล้วด้วยความที่เหนื่อยมาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเที่ยวแบบขออยู่นิ่งๆไม่ต้องบู๊มากไม่ต้องเดินมากไม่ต้องเหนื่อยมากคือจะนอนจะจะอยู่เฉยๆจะเป็นส่วนใหญ่อ่านหนังสือเงียบๆอันนั้นคือเป็น ultimate relaxation แต่ว่าสิ่งที่ถ้าไปเที่ยวแล้วประทับใจก็เนี่ยค่ะจะไปในที่ที่ไปได้ทั้งครอบครัวแล้วก็มีความตื่นตาตื่นใจหลายอย่างมันเกิดมาจากความความสนใจของตัวเองอะค่ะว่าอยากลองไปตรงนี้ตรงนี้เราไม่เคยไปก็ชวนชวนกันไปที่ประทับใจล่าสุดเนี่ยจริงๆตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่จะพาไปต่างจังหวัดหลายที่มากเพราะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากให้เรารู้จักประเทศไทยก่อนที่เราจะไปรู้จักประเทศอื่นๆพอมารุ่นลูกเนี่ยก็ส่วนตัวค่ะ อาจจะเป็นสมัยเด็กที่ไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือวิชาสังคมหรือประวัติศาสตร์มั้งพอตอนโตมีความรู้สึกว่ามีหลายอย่างเลยที่เราไม่รู้พอตอนโตพอเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารแล้วเราก็รู้สึกซาบซึ้งในในประวัติศาสตร์ล่าสุดที่ไปค่ะเราไปล่องเรือในคลองเอ่อทางด้านฝั่งธนเนี่ยนะคะคือไปเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาเราไม่ได้เข้าไปฝั่งของกรุงเทพเราไปทางฝั่งธนอันนี้แหละค่ะที่ถือว่าประทับใจที่สุดในในทริปล่าสุดไปเล่าให้ฟังก่อนเรื่องแรงบันดาลใจที่พาลงไปล่องเรือนี่เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมีอยู่สองอันอันแรกเนี่ยเราอ่านลูกสาวกับอ้อคนลูกสาวคนโตกับอ้อเนี่ยค่ะกับลูกคนเล็กด้วยสามคนเนี่ยเราจะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งด้วยกันก่อนนอนนั่นคือหนังสือชื่อว่าหนังสือสี่แผ่นดิน สองเล่มหนาๆอ่านมาประมาณสองปีแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่จบเลยแต่สิ่งที่เราประทับใจคือว่าสี่แผ่นดินเนี่ยนะคะท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยเล่าถึงตอนสมัยรัชกาลที่ห้าแม่พลอยเนี่ยเขาจะอยู่คลองบางหลวงแล้วก็ไปไหนมาไหนในคลองเล่าให้ลูกฟังลูกคนโตกับลูกคนเล็กคนเล็กนี่ยังไม่ค่อยหืออือนะคะยังเพิ่งแค่สามขวบคนโตเขาก็สนใจประกอบกับเราก็ไปเที่ยวเวนิสแล้วก็เล่าให้ลูกฟังว่าเอ้ยเนี่ยเมื่อก่อนสมัยรห้าก่อนหน้านี้ ฝรั่งเรียกกรุงเทพว่า Venice of the East ก็คือเป็นเวนิสของตะวันออกลูกสาวคนโตก็สงสัยเพราะมันเหมือนตรงไหนไม่เห็นเหมือนเลยอยู่แต่สาทรสุขุมวิทใช่ไหมคะก็เลยเนี่ยค่ะเป็นแรงบันดาลใจอ่ะเดี๋ยวเราไปกันซึ่งเราเนี่ยในช่วงชีวิตอายุเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปคลุกคลีในในชุมชนแบบนั้นเราก็ยังอยู่เป็นแบบเด็กเมืองกรุงเทพที่แบบ แห้งแล้งเหลือเกินอ่ะคือว่าง่ายรถติดก็บ่นแต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะเราหาความสบายสบายหาความสบายใจโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเลย
โอ้โห ขอยกอาจารย์อ้อให้เป็นไอดอลเลยนะคะ แล้วก็ขอสมัครเป็นแฟนคลับด้วยเลยละกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่แฟนคลับอย่างแพรวนะคะ ก็เลยจะขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจที่ปลายทางของอาจารย์อ้อกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ และเดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นเรือนะคะ ไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาละกันค่ะ อ้าวเรือมาพอดีเลยค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้น้องแพรพามาล่องเรือตามโปรแกรมแม่น้ำสามสี ไปดูสามวัฒนธรรมตามศรัทธา ซึ่งจุดแรกที่จะพาเราไปแวะก็คือ มัสยิดฮารูนค่ะ
ตอนนี้นะคะพอก็ขึ้นมาอยู่บนเรือที่มีชื่อว่าเรือคุณแม่แล้วค่ะและที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้นะคะคือพี่หลีค่ะ
เวลาเราเดินทางไปก็ขออนุญาตนะท่านไหน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งก็เป็น sales manager ของเรือคุณแม่แห่งนี้นั่นเองค่ะสวัสดีพี่
ที่เรือ ร่มนะเจ้าที่ของเราก็จะมีร่มเตรียมให้ท่าน
ค่ะสวัสดี
หลีค่ะ
แต่
ค่ะ
พี่หลีคะเรือคุณแม่นี่คืออนุญาตให้เฉพาะคุณแม่ขึ้นมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ระมัดระวังนิดนึงบางทีคุณแม่นั้นกางร่มครับ นะพอลงมาเรือปุ๊บยังกางอยู่นะฮะพอลมพัดนะ
อ๋อไม่ค่ะ ลูกค้าทุกท่านขึ้น
อ๋อ
ร่มตกครับมี
มาได้หมด โดยเฉพาะ
โอ
ลูกไม่ดี
ลูกค้าที่
เค
เลยนะฮะนะเวลาร่มตก
พาคุณแม่มาลงเรือยิ่งยินดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
นี่แล้วทำไมถึงมีชื่อว่าเรือคุณแม่ล่ะคะ
ระมัดระวังด้วยนะฮะเพราะร่มตกน้ำครับผมนะ
จริงๆที่มาของเรือคุณแม่เนี่ยเราทำดำเนินการภายใต้บริษัทสยามริเวอร์ครูซมากว่า
ก็นะให้ท่านเตรียมหมวกเตรียมร่มไปด้วยนะ
ค่ะ
สามสิบปีในแม่น้ำนะคะแล้วเรือคุณแม่เนี่ย
จะพาไป จุดแรกนะครับ นะก็คือมัสยิดฮารูนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะพาท่านไปชม
ลูกคือคุณคุณแนนเจ้าของลูกของคุณสุ
ค่ะ
บรรยากาศความงดงาม
เจ้าของเรือเป็นคนตั้งชื่อเรือลำนี้
นะส่วนอาคารหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายท่านเนี่ยนิยม
ค่ะว่าเป็นเรือคุณแม่
ค่ะอุ๊ยรู้สึกว่าตอนนี้ถึงแล้วค่ะพี่หลี
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่มัสยิดฮารุนกันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
และเราก็มาถึงนะคะด้านบนนี้นะคะก็คือมัสยิดฮารูนนะคะสถานที่ด้านในเนี่ยจะเป็นที่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของ
ค่ะ อ๋อ
ศาสนาอิสลาม
ค่ะ
นะคะ
แล้วคือที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่มีความเก่าแก่มากๆแล้วด้วยใช่ไหมคะพี่หญิง
ใช่จริงๆเขาบอกว่าชุมชนต้นกำเนิดที่เนี่ยนะคะมาจากทางอินโดนีเซีย
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ต่ำๆน่าจะมีสองร้อยกว่าปีแล้ว
อ๋อ โอ้โห
นะคะ
ยาวนานมากๆ
ใช่ค่ะ
มัสยิดฮารูนเป็นมัสยิดเก่าแก่ค่ะสันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมากว่าร้อยปีแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่เดิมนะคะเป็นเรือนไม้หลังเล็กๆค่ะแต่ก็ได้เปลี่ยนนะคะเป็นอาคารสองชั้นค่ะโดยท่านโต๊ะฮารูนนั่นเองในเมื่อก่อนนะคะใช้ชื่อว่ามัสยิดวัดม่วงแคแล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นมัสยิดฮารูนค่ะก็เพื่อเป็นการให้เกียรตินะคะโต๊ะฮารูนซึ่งเป็นโต๊ะอิหม่ามคนแรกนั่นเองค่ะ
ที่มัสยิดฮารูนก็จะมีผู้นำอาวุโสในชุมชนมาเป็นวิทยากรคอยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของมัสยิดและชุมชนค่ะ
บริเวณอาคารชั้นที่สองนะคะตกแต่งอย่างเรียบง่ายค่ะแต่ก็ยังมีความสวยงามนะคะไปด้วยสีเขียวและก็สีแดงนอกจากนั้นยังมีมิมบัตนะคะเป็นสถานที่สำหรับแสดงธรรมค่ะและก็มีรอบสำหรับให้อิหม่ามนำละหมาดนั่นเองค่ะ บริเวณรอบโถงนะคะมีลายอักษรอาหรับค่ะซึ่งก็เป็นบทแรกของคัมภีร์อัลกุรอานและก็บริเวณเหนือมิมบัตนะคะจะมีโคมไฟซึ่งก็ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ
ก็เราก็ไปชมมัสยิดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูขนมโรตีที่ชื่อว่าโรตีนี่โอท็อปขึ้นชื่อของชุมชนมัสยิดฮารูนกันเลยค่ะ
ค่ะ ว้าวโหดีเลยค่ะตอนนี้อยากหาอะไรแบบกระแทกปากแล้วค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปชิมของอร่อยๆกันเลย อ่าเชิญเลยค่ะ ค่ะก็ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมโรตีโรตีนี่โอท็อปขึ้นชื่อของที่นี่กันเลย
โอ้โหได้เลยค่ะไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ทำไมเรามาที่ชุมชนแห่งนี้ต้องมาทานโรตีที่นี่ด้วยอะคะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มาที่นี่จะเปรียบเสมือนเราไม่ได้มาถึงมัสยิดฮารูนนะคะเพราะว่าโรตีที่เนี่ยขึ้นชื่อแล้วก็เป็นโอท็อปมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปัจจุบันที่เวลาเราทานโรตีกันเนี่ยเจอแบบบางๆใช่ไหมคะอันนี้แบบหนานุ่ม
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อ่า นี
ขึ้นชื่อ่นะคะมีทั้ง ที่ทำแล้วก็มีทั้งส่งออกแล้วก็ยังมีขายจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าด้วยใช่
ค่ะ โอ้สุดยอดไปเลยค่ะ
ค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ถ้าได้ชิมก็แสดงว่ามาถึงแล้ว <laughs> โอเคค่ะ
ได้แล้วอ่านี่ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก แป้งหนานุ่มอย่างที่พี่หลีบอกจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เหมือน มันจะไม่บางๆเหมือนโรตีทั่วไปที่เราทานกันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เรือคุณแม่จะมีนำไปเสิร์ฟให้ลูกค้าทานบนเรือด้วยใช่ค่ะ
อืม อ้าว นี่เลยค่ะคราวนี้ได้กินแบบว่าเต็มอิ่มแน่นอน
หลังจากได้ขนมโรตีอร่อยๆติดมือมา น้องแพรวก็พาเราล่องเรือไปชมจุดต่อไปค่ะ นั่นก็คือที่สมาคมเผยแผ่คุณธรรมเต็กกะ หรือจีจีนเกาะนั่นเองค่ะ
ก็น้องแพรวแล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะพาน้องแพรวมาดูนี่ก็คือตัวแทนของศาสนาพุทธนะคะก็คือมูลนิธิใช่มูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีจิงเกาะค่ะ
อ๋อตรงนั้นเหรอคะ ค่ะ เต๊กกะจีจิงเกาะ
ใช่
อืมโห สวยมากๆเลย
เป็นตัวแทนศาสนาพุทธในนิกายมหายาน ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกัน
ค่ะ
ค่ะ ได้พาน้องแพรวขึ้นมาถึงสถานที่สมาคมเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีจิงเกาะนะคะหรือจะเรียกชื่อสั้นๆว่าจีจิงเกาะก็ได้นะคะกิจกรรมแรกที่เราจะพาน้องแพรวไปก็คือนี่ค่ะพาไปไหว้พระนมัสการเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะขอพรได้เลยค่ะน้องแพรว
ค่ะ อืม โอเคดีเลยค่ะ อ่าจัดไปค่ะ
มาถึงก็ไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนนะจ๊ะน้องแพรว
อาคารนี้นะคะเป็นส่วนของเทววิหารค่ะ สร้างแบบพุทธศิลป์ประยุกต์ระหว่างไทยจีนและทิเบตค่ะ ส่วนองค์ที่เห็นอยู่ทางหน้าสุดคือพระศรีอริยเมตไตรค่ะ แล้วก็ซุ้มทางด้านหลังนะคะ เป็นที่ประดิษฐานเทวรูปบุรพาจารย์ของลัทธิเต๋าค่ะ ที่อยู่บนสุดนะคะคือมหาพรหมไท่เสียงเล่ากุงหรือเหล่าจื้อค่ะ ซึ่งเป็นปรมาจารย์แห่งลัทธิเต๋านั่นเอง ส่วนเหนือผนังถ้ำขึ้นไปนะคะ จะเป็นที่ประดิษฐานพระนามย่อยสสของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ ส่วนอาคารสูงๆที่เราเห็นนะคะ คือเจดีย์เก้าชั้นค่ะ มีชื่อว่าพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมธาตรีไทยจีนเฉลิมค่ะ สร้างขึ้นนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติค่ะ ในมหามงคลวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบค่ะ
ก็สนุกค่ะสนุกเราก็จะทำให้รู้วิถีชีวิตของเราต่างๆออกไปมีวัดมีอะไรต่างๆค่ะ ที่น่าสนใจก็คือว่า บางจุดเนี่ยพอเราล่องเรือไปเรามีความรู้สึกมันใกล้นิดเดียว เรือนี่มันใกล้มากแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแล้วเรือก็วิ่งช้าๆนะคะในขณะนี้ในขณะที่คุณพ่อคุณคุณพ่อคุณคุณตาที่ไปด้วยกันเนี่ยค่ะอ๋อตรงนี้คือถนนนี้ตัดผ่านถนนนั้นคือถนนนั้นตัดผ่านแล้วก็เฮ้ยถ้าเกิดเราขับรถนะคะมันต้องใช้เวลาเยอะมากเลยกว่าจะข้ามอีกจุดสองจุดเนี้ยแต่จริงๆถ้าคอนเน็กด้วยคลองเนี่ยมันใกล้มากแล้วมันก็ดีมากด้วย
ชมความสวยงามของประติมากรรมไทยจีนที่จีจินเกาะกันจนอิ่มแล้ว พี่หลีก็พาเราล่องเรือกันไปที่โบสถ์ซานตาครูซค่ะ
แล้วก็ถึงสถานที่สุดท้ายนะคะตัวแทนศาสนา
ค่ะ
ของศาสนาคริสต์นะคะก็คือโบสถ์คริสต์ซานตาครูซนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชม ในส่วนของโบสถ์คริสต์ซานตาครูซด้วยแล้วก็ที่นี่พิเศษสุดๆเลยก็คือจะมีวิธีการทำขนมฝรั่งกุฎีจีนดั้งเดิมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่แค่สองเจ้าสุดท้ายเท่านั้นนะคะและเจ้าที่เราจะพาไปดูเนี่ยชื่อว่าเจ้าหลานแม่เป้าค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะโหอยากทานมากเลยค่ะเห็นจากภาพนะคะเดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่ ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
โบสถ์ซานตาครูซเป็นโบสถ์แห่งศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะคะและยังเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของชาวคริสตชนนับตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานีนู่นละค่ะ ซานตาครูซแปลว่าไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่วนโบสถ์หลังนี้นะคะ เป็นหลังใหม่ค่ะ หลังที่ สาม แล้วด้วย ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมชั้นเดียวแบบอิตาลี ยุคนีโอคลาสสิกผสมกับเรเนซองส์ก่ออิฐลายปูนปั้นอย่างสวยงามนะคะ บริเวณด้านล่างตรงนี้ใช้ทำเป็นโถงค่ะ ประกอบด้วยซุ้มโค้งนะคะ ที่สอดรับกันประดับกับกระจกสีครึ่งวงกลมค่ะ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากพระคัมภีร์ค่ะ
โบสถ์ซานตาครูซเป็นโบสถ์แห่งศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ ที่มีความเป็นมาและเป็นศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวคริสต์มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานีค่ะ
และเราก็มาถึงชุมชนนะคะที่ทำขนมฝรั่งกุดีจีนดั้งเดิมนะคะ
ค่ะ อ่าร้านนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้ เอ่อชื่อร้านหลานแม่เป้าค่ะ
หลานแม่เป้า คนนี้คือเป็นหลานแม่เป้าหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะทำดั้งเดิมมาตั้งแต่รุ่นแม่เป้าจนกระทั่งปัจจุบันเป็นหลานแม่เป้า
เออ ค่ะโอ้พอเข้ามาถึงนะคะ
ค่ะ
ก็ได้กลิ่นหอมของขนมกุฎีจีนอยากจะ
ใช่
ทราบแล้วว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงขอชิมหน่อยดีกว่า
ค่ะนะคะได้ค่ะ
ยังร้อนอยู่ไหมคะ
ได้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
นี่อ่านี่ด้านหน้าเขาเป็นแบบนี้นะคะ มีโรยน้ำตาลแล้วก็มีลูกเกดด้วย มันจะป่นๆไหมคะ ฉีกได้ไหมเอ่ย กัดเลยดีกว่า อืม
เป็นไงคะ
เป็นแบบว่า กรอบนอกนุ่มใน
อ่าค่ะ
ด้านนอกนี่คือจะกรอบมากเลยค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยเห็นเนื้อไหมคะ นุ่มมากอร่อย แล้วก็ได้กลิ่นของเหมือนเป็นไข่ใช่ไหมคะอืม
อ่าใช่ค่ะ เป็นไข่แดง
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยอ่ะ คล้ายๆขนมไข่แต่ว่ามันจะมีความกรอบด้านนอกนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็กลิ่นหอมมากยิ่งกินตอนร้อนๆนี่แบบ อือหือสุดๆเลยค่ะ อืม อืม
เราทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงๆที่เราต้องไปเอ้ยไหนไหนเรือไหนนะไปรูทไหนบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ก็เราบางทีว่าเราอาจจะไม่ต้องไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปค่ะคือการฝึกเล็กๆน้อยๆตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เด็กๆเขา มีความรู้ได้มากขึ้นเหมือนกันค่ะพอไปเราก็อยากให้อยากให้คลองบ้านเรามันสวยๆสะอาดสะอาดอะค่ะคือเมื่อก่อนนี้เอาไม่เคยไปต้องเรียนว่าแทบจะไปเป็นครั้งแรกเลยล่ะเท่าที่จำความได้ก็เนี่ยค่ะอยากให้ช่วยกันรักษาจริงๆแล้วมันเรามี potential ในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อีกเยอะกับ network คลองตรงนี้ซึ่งไม่ได้ไกลซึ่งไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยแม้แต่นิดเดียวอะค่ะ
หลังจากที่พี่หลีนะคะ ได้พาพาและคุณผู้ชมค่ะ ไปทำความรู้จักนะคะ กับทั้งสามศาสนามาแล้วในวันเดียวค่ะ การปิดท้ายทริปนี้นะคะ เราจะมารับประทานอาหารเย็นค่ะ บนเรือคุณแม่นะคะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะโอ้โหขอบอกเลยว่าบรรยากาศตอนนี้ชิลสบายแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ และสำหรับอาหารค่ะที่เราจะได้ทานกันบนเรือคุณแม่นี้นะคะ เป็นสไตล์ไหนบ้างคะ
ก็โปรแกรมวันนี้นะคะที่เราไปล่องเรือนะคะที่พาน้องแพรวไปชื่อโปรแกรมล่องแม่น้ำสามสีนะคะก็เป็นการเที่ยวชมสามวัฒนธรรมพุทธคริสต์อิสลามดังนั้นเมนูอาหารของเรือคุณแม่เนี่ยก็จะล้อไปกับโปรแกรมนี้เช่นเดียวกันอย่างเช่นเราจะมีข้าวหมกไก่เนี่ยค่ะมัสยิดฮารูนนะคะเป็นตัวแทนของศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็จะมีตัวสปาเกตตี้
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ผัดซอสปลาหมึกไข่เค็มนะคะก็จะเป็นตัวแทนของศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ยังเมนูอร่อยของเรือคุณแม่ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีแกงเขียวหวานนะคะแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวของเรือคุณแม่เนี่ยทานคู่กับโรตีที่เราไปชมโรตีโอท็อปนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ยอดจริง
ขึ้นชื่อมีหลายๆอย่างอยากให้น้องแพรวได้ลองชิม
ค่ะ แล้วโปรแกรมล่องเรือแบบนี้นะคะมีจัดขึ้นบ่อยแค่ไหนคะพี่หลี
โปรแกรมที่อยากจะเป็น recommend ในวันนี้จะได้ชวนน้องแพรวแล้วก็ชวนคุณแม่มาด้วยก็คือเป็นโปรแกรม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
วันแม่ค่ะ
อืม
อยากชวนน้องแพรวคุณจูงมือคุณแม่นะคะ
ค่ะ
มาไหว้พระพร้อมทานอาหารค่ำบนเรือมาบอกรักแม่บนเรือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห นี่แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ค่ะถ้าเกิดว่าวันแม่นะคะยังไม่รู้ว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนดีก็สามารถมาติดต่อที่เรือคุณแม่ได้นะคะ
ใช่ยินดีนะคะ
สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างอะคะ
ก็เรือคุณแม่มีทั้งเว็บไซต์ของเรือคุณแม่ถ้าพิมพ์ภาษาไทยเรือคุณแม่ใน Google ก็เจอเลยนะคะหรือจะเข้า
ค่ะ
Facebook เรือคุณแม่นะคะพิมพ์ภาษาไทยว่าเรือคุณแม่ by สยามริเวอร์ครูซค่ะนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด เจ็ด
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบอกเลยค่ะว่าได้ทั้งรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ได้ไปชมนะคะสถานที่ที่เป็นโอ้โหถือได้ว่าเก่าแก่มากๆเนาะเป็นร้อยๆปีเลยและที่สำคัญค่ะที่อยู่ตรงหน้าพาวตรงนี้นะคะน่าทานมากๆเดี๋ยวพาวจะไปชิมนะคะก็แต่ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หลีมากๆเลยนะคะที่พาพาวไปเที่ยวชมทั้งสามศาสนาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หาชมยากค่ะชมยากค่ะโปรแกรมนี้ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องแพรวด้วยค่ะขอบคุณรายการด้วยขอบคุณค่ะ
ชิมดีกว่าค่ะ นี่
อย่าลืมทานมะม่วงน้ำปลาหวานเลยคุณแม่นะคะ
ได้เลยค่ะโอ้โหเดี๋ยวจะชิมแบบว่าทุกเมนูเลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่หลี
เชิญเลยค่ะ
การชาร์จแบตนี่ใช่เลยค่ะ เพราะการนั่งเรือเนี่ยแล้วมีคนขับให้เนี่ยนะ สบายลมโชยแล้วเราก็มองไปเรื่อยๆเราคือเราหายเหนื่อยโดยที่ไม่ต้องไปไหนไกล ส่วนเรื่องของครอบครัวเห็นชัดเลยว่าเราเราหา common interest หรือว่าความสนใจร่วมกันได้ ระหว่างคนสาม generation ด้วยกันนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเลย
มาถึงช่วงพิเศษของแฟนๆรายการ The Destination นะคะเรามีสิทธิพิเศษค่ะมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเรามีอยู่ว่า ซางตาครูสแปลว่าอะไรค่ะ พิมพ์ที่หนึ่งถ้าตอบว่าจอกน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือที่สองถ้าตอบว่าไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นะคะค่ะว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยใครที่ตอบถูกนะคะรับส่วนลดในโปรแกรมวันหน้าที่เรือคุณแม่ที่พี่หลีได้บอกเราไว้เมื่อสักครู่นี้ไปเลยค่ะสำหรับคุณแม่ครึ่งราคานั่นเองนะคะค่ะส่วนตอนนี้ค่ะไปฟังเฉลยและชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะได้ทั้งชมความสวยงามของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเราได้เรียนรู้ว่าถึงแม้ว่าจะต่างวัฒนธรรมต่างความเชื่อแต่เราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะสำหรับความประทับใจดีๆแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์อ้อหรือดรการดีเลียวไพโรจน์ด้วยนะคะที่ได้มาแนะนำสถานที่สุดประทับใจแบบนี้ให้พเราและคุณผู้ชมได้มาสัมผัสกันค่ะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาใหม่นะคะวันอาทิตย์บ่ายสองโมงทางช่องสถานีค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง ที เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะอ้อแล้วก็อย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้เรื่องทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วเหนื่อยเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วอ้อนี่เหนื่อยมากแล้วก็เคยคิดเหมือนกันโอ้ไม่อยากไปไหนเลยคืออยากแค่จะอยู่ในเตียงอย่างเดียวไม่ต้องลุกถึงบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อออกไปเถอะค่ะจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้สภาพกำลังอะไรมากเลยคือการที่ได้เห็นอะไรใหม่ๆก็ถือว่าเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองแล้วก็แทบจะเป็นการหาความรู้ใหม่ให้ตัวเองอย่างมากเลยนะคะคือก็มองว่ามันได้ทั้งเป็นการพักผ่อนแล้วก็ได้ทั้งอาหารตาอาหารใจไปพร้อมๆกันด้วย